เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินหมูกระทะสไตล์แคมปิ้งมินิมอลแถมยังเติมกะหล่ำปีได้ไม่อั้นวันนี้เราจะพากันไปที่ร้านนี้เลยให้สุขหมูกระทะ เดี๋ยวพิกัดร้านจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ร้านนี้จะตกแต่งแบบสบายๆเหมือนนั่งกินหมูกระทะอยู่สนามหญ้าหน้าบ้านโต๊ะที่เราเลือกนั่งวันนี้จะเป็นโต๊ะสไตล์แคมปิ้งนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบก็จะมีโต๊ะแบบธรรมดาให้นั่งด้วย ร้านนี้จะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ จะเป็นแบบ à la carte ระหว่างที่รอหมูกระทะมาเสิร์ฟนะคะเราก็สั่งของทานเล่นมานั่งกินก่อน ของทานเล่นก็จะมีพวกของทอดเฟรนช์ฟรายปอเปี๊ยะแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบปี่เปี๊ยะเป่ากันใหญ่เลย แล้วก็มีของแซ่บๆด้วยพวกส้มตำแล้วก็ยำต่างๆ และในส่วนของชุดหมูกระทะนะคะเขาก็เสิร์ฟมาได้มินิมอลมากน่ารักแบบนี้ อันนี้ที่เราสั่งมาก็จะเป็นชุดใหญ่เลยเพราะว่ามากันหลายคน ในเซ็ตเขาก็จะมีหมูสามชั้นหมูสไลด์เครื่องในแล้วก็ซีฟู้ดแล้วก็มีชุดผักมาให้ด้วยค่ะทุกคน ในส่วนของน้ำจิ้มร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบข้นๆพริกกระเทียมมะนาวก็สามารถขอเขาได้เลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่ารสชาติน้ำจิ้มคือทีเด็ดมาก กระทะที่นี่เขาก็จะใช้เป็นกระทะแบบทองเหลืองนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอากระทะแบบมีรูหรือไม่มีรู แล้วที่เราบอกว่าเติมกะหล่ำปีได้ไม่อั้นจะเป็นกะหล่ำปีซอยแบบนี้เลยค่ะ โดยรวมนะคะ เราชอบร้านนี้มากๆเลยหมูกระทะรสชาติดีซีฟู้ดก็สดพิกัดร้านนะคะ จะอยู่ในโครงการ Rise Park หลังเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรี ติดกับร้าน 24 บาทใครที่อยากตามไปกินก็ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปกินกันได้เลย